ตาช่างนายทำให้ฉันดูแย่ เคยสังเกตน้องหมาในบ้านบ้างหรือเปล่าครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาแค่ตัวใหญ่หรือจริงๆแล้วอ้วนเกินไป จำไว้ว่าสายตามนุษย์เรามีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ความชินตา และมาตรฐานในการมองที่ไม่อาจตรงกับความเป็นจริง อ้าว แล้วเขามีมาตรฐานในการวัดกันยังไง มาตรฐานที่ว่านั้นก็คือ คะแนนความสมบูรณ์ของร่างกาย วันนี้เราจะมาแนะนำระบบวัด ห้า ระดับกันนะครับ มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่น้องชิวาว่าตัวจ้อยจนไปถึงเจ้าโกลเด้นตัวบิ๊กบึ้มเลย ระดับที่หนึ่ง ภาวะผอมแห้งขาดอาหาร กระดูกซี่โครง กระดูกสันหลัง กระดูกเชิงกราน และกระดูกต่างๆ สามารถมองเห็นได้โดยง่าย ไม่มีชั้นไขมันปกคลุมเลย ช่วงเอวขอดอย่างชัดเจน ระดับที่สอง ภาวะผอม หรือน้ำหนักน้อยกว่ามาตรฐาน เมื่อคลำบริเวณลำตัวสุนัขแล้วพบกระดูกซี่โครงได้โดยง่าย สังเกตเห็นและคลำพบไขมันใต้ผิวหนังเล็กน้อย ช่วงบริเวณเอวขอดอย่างชัดเจน ระดับที่สาม หุ่นดีได้มาตรฐาน คุณสามารถมองเห็นได้จากการสังเกตเอวเมื่อมองจากด้านบน และท้องแฟบเล็กน้อยเมื่อมองจากด้านข้าง กระดูกซี่โครงเห็นไม่ชัดเจนนัก สามารถคลำกระดูกซี่โครงได้ไม่ยาก ระดับที่สี่ ภาวะน้ำหนักเกิน เอวเริ่มหาย ท้องเริ่มย้อย มีไขมันส่วนเกินปกคลุมบริเวณหลัง ทำให้มองเห็นหลังแบนเป็นกระดาน โดยหางใหญ่ขึ้น แต่ยังสามารถคลำกระดูกซี่โครงได้ แม้จะมีไขมันปกคลุม และในน้องแมวจะมีการสะสมไขมันที่ฝ่าเท้าอีกด้วย ระดับที่ห้า ภาวะอ้วน มองไม่เห็นซี่โครง คลำก็ไม่พบ หรือต้องใช้แรงกดมากถึงจะเจอซี่โครงของน้องได้ เนื่องจากมีไขมันปกคลุมจำนวนมาก หลังนูนเต็มไปด้วยไขมัน ท้องย้อยและลงพุงเห็นได้อย่างชัดเจน เอาละครับ มาถึงขั้นตอนการลดน้ำหนักให้น้องสุนัขที่อยู่ในระดับ สี่ถึงห้า กันแล้ว หนึ่ง ควบคุมน้ำหนัก อาหารสำหรับควบคุมน้ำหนักที่สะดวกที่สุดก็คือ อาหารสำเร็จรูปสำหรับลดน้ำหนักโดยเฉพาะ อาหารเหล่านี้มักจะมีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ และไฟเบอร์สูง ทำให้น้องหมาได้รับพลังงานลดลง โดยที่ปริมาณอาหารเท่าเดิม จึงยังรู้สึกอิ่มอยู่เหมือนเดิม และมีโปรตีนที่มากพอในการเพิ่มกล้ามเนื้อ ส่วนอาหารปรุงเองนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แต่จะยุ่งยากมากกว่านิดหน่อย เนื่องจากต้องคำนวณพลังงานแหล่งของโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันทีละส่วนเลย นอกจากนี้ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินบางชนิดอาจไม่ตรงต่อความต้องการของน้องสุนัขอีกด้วย สอง พาไปออกกำลังกาย การออกกำลังกายร่วมกับการควบคุมน้ำหนัก จะช่วยการลดน้ำหนักได้ผลดียิ่งขึ้น การออกกำลังกายที่แนะนำได้แก่ การว่ายน้ำและการเดินสายพานใต้น้ำ เนื่องจากลดแรงกระแทกของกระดูกและข้อต่อ ซึ่งสุนัขอ้วนมักมีปัญหาด้านนี้ โดยควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ครั้ง เพื่อให้ได้ผลสูงสุดจากการออกกำลังกาย นอกจากการเผาผลาญไขมันแล้ว ยังช่วยเพิ่มกล้ามเนื้ออีกด้วยนะครับ ในกรณีที่น้องหมาอ้วนจะมีโรคตามมาหนึ่งโรคนั่นคือ โรคข้อเสื่อมในสุนัข สุนัขอาจจะลุกไม่ขึ้น โดยจะสังเกตได้จะมีการบวมบริเวณข้อ ร้องเจ็บปวดเวลาลุกขึ้นยืน ถ้าน้องสุนัขมีอาการดังกล่าว แนะนำให้หาแอนตินอลมาลดปวดและอักเสบให้บริเวณข้อ แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟก เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาทโดยรวม จะช่วยให้เขากลับมาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง จะเห็นได้ว่าน้องหมาอ้วนส่วนใหญ่จะน่ารักก็จริง แต่ก็มีโรคตามมาอีกมากมาย ยังไงก็ดูแลน้ำหนักของน้องสุนัขให้พอดีด้วยนะครับ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ